โย เอาไป
นี่
ไม่ได้ขายให้เมียวะเนาะ
ต้มโครงไก่
มันมาแล้ว
ใส่ นี่นี่ดูข้อข้อข้อนี่
เดี๋ยวรอก่อน
มีเลือดด้วย
แล้วว่าบอกแพงเออ
มีเลือดไก่
เขาบอกว่าอร่อยแต่แพง
นี่ ใส่เลือด
เออ
อย่าเพิ่งแป๊บนึง
ขอทวงปีด้วย
นี่เลือด นี่
เออถ้ายายกินมั่งดิล่ะ
น่ากินจัง
ไหนยาย
นะ
ทำอะไรกันเนี่ย
กำลังเดือดเดือดเลยนะ
ขายของกัน
ขายของอยู่ค่ะคุณย่า
ชิมเลยชิมเลยอันนี้ชิมฟรี
แป๊บนึงนะแม่ แต่มันเดือด
ไม่จืด
อันนี้เราจะใส่หอมผักชีไหม หรือใส่แค่ใบ
ตู้ต้มไก่
ใส่แต่
มะขาม
มะนาวยังไม่ได้ซัก
ว่าไม่มีใครไป
แม่อันนี้แป้ง
ร้อนนะ
อ่ะ
ไปซื้อตีนมาแล้วก็ต้มตีน
อ่ะแม่ใส่เลย นี
ข้าวโพ่ดไปกินแม่นต้มตีน
อ่ะ กูจะส่งไปให้เงินได้ก็ไง
เออเขาเหลือเอาตีนไว้เย็น
เออ
เอาตีนมาทอด
ได้หมดแล้ว
อู้ปวดหัวไปเช้าเลยไม่หายเลย
ไหนดูค่ะ
ไปฟุตเอ้ยใครไม่ไม่ที่นี่นะ ขายไหนกัน
เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
โอ้ขาไก่แม่ขาไก่ขาวมากอ่ะ
แล้วต้องที่แซ่บมาละมั่วแบกไก่
อืม
แม่ดูดิ ขาไก่ขาวมาก
นี่ว่าซื้อสีใหม่
นี่มันนอนอยู่บ้าน
อืมขาไก่บ้าน
อืมเมษาไปส่งให้
อ๋อมันไม่มีใครอยู่บ้าน
เลือดเลือด อันนี้เป็นเมนูต้มโครงไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ
กินข้าวของไม่เอากิน
ว้าว
หลุดก็หลุดไม่รู้เรื่องโอ้ยยิ่งจะปวดหัวปวดร้อยเนี่ย
เลือดน่ากิน
แล้วกระแทกกระแทกกระอด ดัดหลังค่ะ
ปวดหัวลงมาลูกตาเลย หายใจมันหาไปตีไปเนี่ย
เปื่อยๆแล้วนะคะ
ตำส้มนี้
ต้มมานานมากแล้วต้มมา
ไม่ตำไม่ได้ชิมฝีมือมึงตั้งนาน
ตั้งแต่เช้า
ยายขอชิมบ้างดิ ค่อยไม่ได้ชิมเลย ถ่ายแล้ว
มันพาไปนู่นตั้งหน่อยนะ ดูพีเล็ก
ไม่มี
พีเล็กนะ
อืม
แม่อยากได้พีเล็กด้วย
โอ้ยอย่ามาเสกครับ
มันจะมาไง
ฝากพี่ปูไป
มันจะเอา
โอ้ยเออ
อืม อืม นี่ นี่เดี๋ยวเราก็ จะบีบมะนาว
ไม่มีหรอกมันมีก็น้อยๆนะ
ใส่พริกป่นใช่ไหมแม่
ตัด
ใส่หอมผักชี แล้วก็ปรุงรสต่างหากทีหลังนะคะ
ไม่ถามบ้างไม่ถามบ้าง
อืม น่ากินมาก
หมดแค่น้ำหรือวะ อะไรที่ใส่ไหม
เออเนี่ยน้ำจิ้มไก่เนี่ย
เมนูเตาถ่าน
ถ้าลำไยอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นลำไยโอ๊กอะ พี่บ่าวไม่โอ๊กหรอกแต่ว่ามันเหนียว
ต้มแซ่บๆนะคะ หอมมาก